สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับกับเบาแกงครับผม วันนี้สิพามาเบิ่งลูกไก่ป่าเลือดร้อยครับผมเพิ่งออกมาครับ เพิ่งออกมานี่เรียบร้อยครับผม เลือดร้อยครับนี่พอมันก็ เลือดร้อยครับเดี๋ยวพา นี่ได้สองได้สองตัวครับผม ได้สองตัวครับ พอกำลังคอดำครับนี่พอมันพาเบิ่ง เลือดร้อยครับผมเลือดร้อย นี่ครับผม ได้สองตัวครับผม นี่แม่พ่อครับผมเลือดร้อยทั้งสองครับตัวนี้ พ่อกำลังคอดำครับนี่พ่อมัน นี่แม่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันว่าสิแยกสิแยกลูกไปให้แม่ตัวอื่นเลี้ยงให้หรือจั่งใดครับผม ย้านบ่รอดครับ เลือดร้อยครับผม นี่พ่อครับผม แม่เลือดร้อยพ่อเลือดร้อย นี่ครับผมลูก สองตัวเพิ่งออกใหม่ๆครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดตถ่ายเบิ่งเล็กๆน้อยๆครับผม ลูกไก่ป่าเลือดร้อยครับผม ได้สองหน่วยครับ สำหรับคอกนี้ครับ คอกนี้ก็ แม่ร้อยพ่อร้อยครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคือเก่าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ